ใช่
สองหนึ่ง
ปีสองศูนย์สองศูนย์ปีนี้
อ่า ส่วนสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยคือสีเขียว
เขียว
โทนเขียวน่าจะมาในปีหน้า กลับมา
อืม อืม
เท่าที่ search เช็คดู
ส่วนเขียวจะกลับมาอืม
แต่ยังไงก็ไม่ทิ้ง blue
อืม ไงน้ำเงินก็ยังอยู่ใน
น้ำเงินอยู่
ในของใจ
ที่ทำสี
เทรนสีนะ อืม นี่แหละเอานี่เลยเอานางแบบคน
แต่โคนแต่โคนต้องเป็นสีเทา
เอาของคุณอ้อยของคุณอ้อย
โคนคือไล่สีเทาแล้ว
ไล่สี
โคน
ก็
เทาแล้วก็ไปเล่นสี
เทาใช่
เอาของเอาของคุณอ้อยเลย
อ่ะตรงช่วงปลายสวย
ได้ถ้าจะเล่น
เอาของคุณอ้อยเลยนี่
ไม่เล่นก็ต้องเล่นทั้งเส้นเล่นทั้งหมดไม่มีคำว่าทองเหลืออยู่ในหัว
อืม
อ๋อ สวย
ก็คือเทาทั้งหัวเลยเทาก่อนแล้วก็ลงมาถึงช่วง หลังคอเอ้ยหลังหลังหลังโหนก
พี่จะทำเทาเข้มไล่บูยีนเหมือนกันที่โคน
อืม
แล้วก็ทีเนี้ยไล่ไล่แล้ว
ไล่สีเอา
ไล่สีแล้ว
ไล่สีเส้นเอาดีกว่า
ทีนี้ถ้าเล่นสีเป็นเส้นปุ๊บพี่จะซอยผมยังไง
อืมใช่ใช่
พี่จะซอยผมยังไง เพราะสีเป็นเส้นไม่ได้เน้นเรื่องซอย
อืม ก็คือ ต้องเน้นเซต เน้นสไตล์ใช่ไหมเน้นเซตผม
เน้นเซต
เน้นให้เห็นสีสัน
มันก็เน้นเซตนั่นแหละไอตัวนั้นนะมันก็เน้นเซตแต่ทีนี้ว่า เวลามันมารวมกันนะมันจะเป็นช่อใครช่อมัน สีที่เป็นเส้นนะ เอาแนวสีนั้นไว้หนูเดี๋ยวจะผสม
เวลา เวลาบิดเกลียวเหรอ
แต่จะทำสีเป็นท่อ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 นเหมือนเดิม
อืม
วางสีเป็นท่อนไม่วางสีสายรุ้ง สายรุ้งคือจับเส้น
อืม
เป็นท่อนก็คือเป็นท่อนเป็นท่อนคือแบบเนี้ย ไล่ layer ผสมสีเชื่อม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 กัน เวลาที่พี่หมุนหมุนหมุนนะมันก็จะได้รับ ตอนนั้น
อุ้ยค่อยๆ
น้องรู้สึก
นี่ไงเขียวไอ้
เกี่ยวกับอิน
เขียว เขียวเหลืองส้ม แต่เขียวเหลืองนี้ก็สวย
อันนั้นมันนี่ไปอันนั้นมันเป็นสีน้ำมันส
ใช่
ี
สาดใส่ได้เลย
อืมสีน้ำมันมันสาดใส่ง่ายๆไป
แสบร้อนไหมลูก
ข้างในอย่างนี้ก็สวย
แต่เดี๋ยวพออันเนี้ยนางแบบจะนาง
เอา เอาน้ำเย็นมาหยอดให้ลูกค้าหน่อย เอาน้ำเย็นมาหยอดโคนผม
ไอ
นางแบบจะไปใช้ชีวิตจริงไม่ได้
น้ำตู้เย็น น้ำเย็น
อันนี้อันนี้แหละพี่ได้ไหม
ไม่ได้
น้ำตู้เย็นเหรอ
น้ำตู้เย็น น้ำเย็นเย็น
เพราะว่าเดี๋ยวพอนางจะไป ล้างทำสีอื่นมันไปยากพวกสีน้ำมัน ที่สุดของความเขียว แม่เอ๋ย ได้
ติดเลยครับอาจารย์
เขียวไหมจ้า สดเลยจ้ะแม่
โอ้เขียวเข้มจัด
เอาหยอดเอาหลอดมาหยอดใส่จิ้ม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 แล้วระวังมันหยด
จัดจ้านจริงๆ อืม นี่เขาเรียกว่า
อ่าเขียวและทองทองได้ยังบีบทองมาลงทีเดียวเลย
อ่า แม่สี
ทองนี่คือ
เขียว จัดจ้าน
เอาทองทองนี่แหละ
อ่า
มันออกเขียวอย่างนี้นะต้น
เขียวอ่อนเขียวทองอ่อนมา
อืม
ได้ มาช่วยป้าจับ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อน
อันนี้มันคือน้ำยา
มันคือการแสบหนู
แต่มันใส่ก่อน อ่าอันนี้
เอ้ยอันนั้นเป็นโก
ทองไปแล้ว
น้ำยาเพิ่มมา
อันนั้นมันโกอืม
ไม่แค่เอาใส่หลอดอ่ะจิ้มใส่หลอดนะแล้วก็มาหยอด
อ๋อมาหยดใช่จะเอาใส่ขวดหยด
เออเออเออนางมีวิธีของนาง
คือแค่จิ้มใส่หลอดหยดก็จบแล้ว อันนี้ก็จะเขียวเข้มนะ
เข้มปิดๆเลย
ข้างบนนี้จะตัดอีกไหมในข้างหลังเนี่ยอาจารย์ น่าจะเขียวไปก่อน
ไม่ตัดแล้วครับ ไม่ตัดแล้วครับ
ตรงไหนครับ
หยดใส่ข้างหน้าเนี่ยลูกเรียงเรียงออกแล้วก็หยดเขาแสบข้างหน้าเขามีความรู้สึกว่ามันร้อนข้างหน้า ข้างหน้าอันนี้กลาง
มันทำได้
อันนี้เข้มเลย
เรียงไหน อันนี้เขียวแล้ว
เมื่อกี้เป็นน้ำเย็นนะอาจารย์
จ้ะ
อ๋อ
เย็นไหมหนู
เย็นค่ะ
อืม
โอเค รสแสบไหม
ร้อนค่ะ
อื้อหือ
เหลืองนะ
เรื่อง
อืม
ออกเลยนะเห็นไหมนะ
เหลืองมายัง มาแล้ว
จะเป็นเหลืองออกเหลืองเปลือกมะนาว
อืมก็อย่างนั้นก็สวยแล้ว
สวย
เหมือนตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ
เหลืองเปลือกมะนาว
อืม เหลืองเปลือกมะนาว เหมือนมะม่วงสุกอะนะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลย
โอเคไหมลูก
อ่าคุณอ้อยไปไหนเนี่ย
นั่ง นั่งจ้องโทรศัพท์อยู่ครับ อันนี้ถ่ายไว้ได้เนี่ยแต่อย่าเพิ่งโพสต์นะต้น
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นแนวแล้วเดี๋ยวเด็ก